รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงเวลาจากนี้ไปต้อนรับท่านเข้าสู่รายการเซียนเกษตรกับผมลุงชัยใส่ใจเกษตร วันนี้เราพาท่านมารับรู้เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกพืชในทุกรูปแบบในสิ่งที่เราบอกว่าหากเราต้องการผลผลิตให้ได้มากๆเรื่องของปัจจัยหลักๆเรื่องของดินน้ำอากาศพันธุ์พืชแล้วก็ปุ๋ย รวมกับการจัดการดีๆ มันดีได้อย่างไรเราต้องไปติดตามเซียนเกษตรที่เราไปค้นหาและไปสัมผัสมาแล้วแต่ก่อนจะถึงช่วงนั้นครับ เรามีช่วงสาระน่ารู้ดีๆสามนาทีมีสาระกับท่านไพโรจน์ลิ้มจำรูญผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของวงการเกษตร โดยเดิมนั้นเนี่ยครับท่านเคยดำรงตำแหน่งรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร และท่านยังดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมหม่อนไหม เรื่องราวตรงนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ เข้าสู่ช่วงสามนาทีมีสาระกับท่านไพโรจน์ลิ้มจำรูญนะครับต้องถือว่าเป็นช่วงโอกาสดีที่ท่านเสียสละเวลามาพูดคุยบอกกล่าวกลเม็ดเคล็ดที่ไม่รับเปิดเผยได้ท่านอยู่กับเราตรงนี้แล้วเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของผลผลิตของมันปัจจุบันเนี่ยเกษตรกรบอกว่าปลูกแล้วมันได้น้อยจะทำให้มันได้มากทำอย่างไรเรามาคุยกับท่านดีกว่าครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้เรื่องราวของเกษตรกรที่ปลูกมันเนี่ยรู้สึกมีกำลังใจดีเยอะมากหลังจากที่ดูรายการเซียนเกษตรแต่วันนี้โอกาสดีอีกเช่นเดียวกันที่ท่านเมตตาเรามาพูดคุยกลเม็ดเคล็ดไม่ลับที่ท่านเปิดเผยได้เนาะท่านมีอะไรแนะนำได้บ้างครับกับเรื่องของการปลูกมันให้ได้ผลผลิตเยอะ
ครับเรื่องการปลูกมันในอดีตเนี่ยเรา
ๆครับ
เดิมก่อนที่เราไม่เคยทำอะไรแล้วมาเริ่มปลูกมัน
อืม
มันจะได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ตันต่อไร่
ครับนั่นแปลว่าดินมันยังดีอยู่
ดินมันยังดีอยู่
โอ้ครับผม
หลังจากเราปลูกมันไปแล้วเนี่ยผลผลิตมันก็ลดลงลดลงลดลงปัจจุบันเนี่ยเหลือประมาณสามตันถึงห้าตันต่อไร่
โอ้โหเจ็บปวดนะครับนะ
ปัญหาใหญ่คือเรื่องดิน
<laughs> ครับผม
ดินไม่โปร่ง
อ่า
การใช้ปุ๋ยเคมีสะสมอย่างต่อเนื่องเพื่อหวังให้ผลผลิตมันสูง
อืม โอ้โห
มันก็ทำให้เกิดดินดาน
ครับผม
อินทรีย์วัตถุที่ถูกใช้ไปเราก็ไม่เคยเติม
ไม่เติมโอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะปลูกมันให้ได้ดีเนี่ยอันที่หนึ่ง เราต้องยกร่อง
ครับ อืมนี่สำคัญเลย
อันที่สองเราต้องเลือกท่อนท่อนพันธุ์ที่ดีและมีคุณภาพ
เหมาะสมกับพื้นที่ของเขาโอ้นี่เลย
ครับผมอันที่สามในเรื่องของการปลูกเนี่ย
ครับ ฮะ
อย่าใช้มีดสับท่อนท่อนพันธุ์ใช้เลื่อยสับเพราะไม่งั้นรอยฉีกเนี่ยจะทำให้รากไม่เกิดแล้วก็ทำให้ทำให้เน่า
อืม นี่ ครับ อืม
นะครับ
ครับ
แล้วอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของ การใส่ปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยเคมีที่เหมาะสมกับมัน
ที่เขาต้องเอาไปใช้
ที่ที่เขาต้องเอาไปใช้
อืมนี่สำคัญ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีการวิเคราะห์ดินเนี่ยเราใส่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 ไปเนี่ย
ครับ
มันเป็นการเพิ่มต้นทุนโดยใช้เหตุที่
เออ
ไม่เกิดประโยชน์กับมันเลย
ใช่ครับ
นะครับเพราะในเรื่องของการให้ปุ๋ยอินทรีย์เพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน
ครับ อือฮึ
เพื่อให้รากมันเดินได้สะดวก
เออ
มันก็จะทำให้หัวมันเนี่ยยาวไปด้วย
ครับ
นะครับ
นะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกษตรกรจะเพิ่มผลผลิตให้มากขึ้น
ครับ
ก็จะต้องเอาระบบน้ำหยด
โอ้
ใส่เข้าไป
นี่สำคัญ
มันอาจจะได้สองหรือสามเท่าอย่างที่มันเป็นอยู่
โอ้โห
มันรากมันจะเดินไปได้ดี
นี่เลย ครับ
แล้วก็มีความสมบูรณ์
อืม
แล้วก็จะคุ้มค่าในการลงทุนแล้วก็ลดระยะเวลากับต้นทุนไปด้วย
โอ้โหนี่เองครับที่ทำให้ผลผลิตได้มากขึ้นนี่คือกลเม็ดเคล็ดไม่ลับจากท่านไพโรจน์ลิ้มจำรูญต้องถือว่าสุดยอดจริงๆสิ่งที่เรารับรู้กันตอนนี้เนี่ยนะครับปัจจัยสำคัญคือดินนะฮะการเติมอินทรีย์วัตถุการยกร่องทำให้ดินโปร่งรากมันไปได้ไกลและสิ่งที่เป็นสาระสำคัญเลยคือเรื่องของการเลือกท่อนพันธุ์การดูแลท่อนพันธุ์ตั้งแต่เริ่มต้นเหมือนเด็กที่เกิดใหม่ถ้าเราต้องการให้ได้คุณภาพเราก็ต้องหาอาหารดีๆไว้ให้เขาสุดยอดมากๆต้องขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณครับครับ